ใช้งานในบ้านเอาไขควงคลัตช์หรือไขควงกระแทกดีเนาะนะ มือขวาผมเป็นไขควงคลัตช์ของโอซุกะนะครับ ตัว โอ ซี เอส ดี เจ็ดห้าหก นะครับ แรงบิดสูงสุดเขาอยู่ที่ ห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ ส่วนตัวซ้ายมือผมเป็นโอซุกะ โอ ซี ดี แปดสองสอง ตัวล่าสุดของเขาไขควงกระแทก สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร จริงๆทั้งสองตัวมันถูกวางอยู่ในคนละหน้าที่อยู่แล้วนะ ไขควงคลัตช์แน่นอนเขาเกิดมาเพื่อขันนะ เพื่อขันแล้วก็เป็นงานละเอียดเป็นหลักนะครับ ดังนั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าวางในจุดที่น่าจะเป็นก็คือตั้งแต่งานละเอียดจนถึงงานขนาดกลางนะครับ ในการขันเป็นหลัก เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ไขควงคลัตช์เขาจะ แรงบิดไม่มากนะครับ ส่วนตัวไขควงกระแทกเนี่ยแน่นอนคำมีคำว่ากระแทกก็จะเน้นงานหนักมากขึ้น จะเห็นว่าแรงบิดมันเยอะขึ้น แรงบิดที่เหมาะสมเท่าที่ผมใช้งานเนาะในบ้านส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ราวๆนี่แหละครับ ไม่เกิน สองร้อย กว่า สองร้อยห้าสิบ นิวตัน เพราะว่าล้อรถกระบะก็อยู่แค่ร้อยกว่า เพราะฉะนั้นงานขันเข้าของน็อตที่ต้องการแรงบิดเยอะๆเนี่ยถ้าของใช้ในบ้านตัวเนี้ยก็อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอยู่ราวๆ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบ นิวตันก็พอแล้ว เพราะฉะนั้นสรุปว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องมีทั้งสองตัวนะครับ มันถึงจะ อยู่ครอบคลุมช่วงของการทำงานในบ้านทั้งหมดนะครับ หรือถ้าไขควงคลัตช์ที่มันแรงมากกว่านี้นะครับ มันก็จะทำงานละเอียดไม่ได้นะครับ ก็แนะนำอีกหนึ่งคู่นี้เลยละกันนะครับ โอซุกะคู่นี้เลย